ทุกคนดูหน้านางดิเป็นรอยไปจิ้มไอ้นี่มา นางไปจิ้มอะไรนะ
จิ้มสิวมา
นางไปจิ้มสิวมา ถุงเงิน ถุงทองโอ้ย ถุงเงินไหนถุงเงินอยู่ไหน ถุงทองอยู่ไหนถุงทองอยู่ไหน ถุงเงินถุงทองอยู่ไหนลูก เออเออ นี่ไงปุ้ยมันอยู่นี่ไม่ไปไหนแล้วค่ะ มาหาแม่แล้ว มาโชว์ตัวหน่อยได้ไหม มาโชว์ตัวหน่อยสิ ทุกคนนะนางเฝ้าประตูไม่ใช่อะไรนะจะออกเรื่องเรื่องอะ เรื่องเรื่องคือจะออก อยากจะออก ทุกคนขายเอ่อ MacBook ใครจะซื้อบ้าง ไหน MacBook เราอยู่ไหนวะ
ขายเท่าไหร่
MacBook ขายเท่าไหร่ดี เต้าทูฉันจะขาย MacBook ฉันจะไปซื้อโน้ตบุ๊ก นี่ไม่ได้ใช้งานเลย มีรอยนิดเดียว ตรงไหนวะ ตรงนี้มีรอยนิดนึง
หมื่นห้าพร้อมโอน
ว้าย สภาพถือว่ายังดีมากเลยนะมีรอยนิดหน่อย ขาย MacBook จ้าใครจะซื้อเร็วมานี่เร็ว
ทำไมขายอ่ะ
ก็ไม่ได้ใช้เลย
ซื้อมาเท่าไหร่
โอ้โห ตอนนั้นเหรอจำไม่ได้แล้วอะ จำไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวดูก่อนราคา MacBook
เดี๋ยวมันต้องดูรุ่นดูยี่ห้อด้วยมันไม่ใช่ว่าดูแค่ว่าอันนี้ อ่าแป๊บหนึ่งนะทุกคน เสียดายไม่ได้ใช้เลยอะ อยากได้โน้ตบุ๊กแทนอะอยากเล่นเกมอะ MacBook มาเล่นเกมไม่ได้
ไว้ทำอะไร
ไว้ทำงานแต่ก่อนเป็น creator ไง ตัดต่อคลิป ตัดต่อคลิป
แต่เอาไปไม่ได้ใช้อ่ะ
แบตหมดเลย แบตหมดเลย
MacBook Air อะไร
MacBook Pro
MacBook Pro
เอ๊ะเดี๋ยวหัวชาร์จไอ้อันใหญ่ๆมันอยู่ไหนวะ หัวชาร์จอันใหญ่ๆมันอยู่ไหนวะ
Pro อะไร M อะไร จะดูราคาให้ อย่าเพิ่งวีน
มันจำไม่ได้มันต้อง ทุกคนเดี๋ยวเอากล่องมันมา กล่องมันอยู่นี่มีกล่องด้วย ถ้ากล่องมันอาจจะรู้ ปล่อย MacBook
อืมไปกดสิวมา
นะ
ไปกดสิวมาหน้าเป็นรอยเต็มเลย
นี่อ่ะนี่มีกล่องด้วย
ประมาณ เจ็ดวันหาย
MacBook Pro สิบสามนิ้วชิป เอ็ม วัน หน่วยความจำแปดจิก ขนาดห้าอ้าว ห้าร้อยยี่สิบสองมีกล่องให้ ใครจะซื้อบอย ดูดูราคาก่อนมือสองเท่าไหร่มันขายเท่าไหร่ เอ้หัวชาร์จที่มันอันใหญ่ๆของเขาเขาเก็บไว้อยู่นะมันไปไหนวะใครเอาไปไหนวะ อีหัวชาร์จที่มันเป็นหัวชาร์จแบบ มันมีอยู่วันนั้นยังเห็นอยู่เลย อีหัวชาร์จที่มันเป็น อะไรนะทุกคนที่มันเป็นอะไร
มือหนึ่งสามหมื่นสี่พันเก้าร้อย
สามหมื่นสี่เองเหรอ
อืม
แปดจิกหรือเปล่า เอ็ม วันหรือเปล่า ดูรุ่นให้ดี แต่มันยังใช้ดีอยู่นะ
G
ทุกคนมันยังใช้ดีอยู่นะเอาดีๆ มา ใครอยากได้ พิมพ์มาเลย ใครมีลูกเรียนหนังสือ ใครแบบต้องตัดต่องาน ปิดก่อนลมมันพัด <laughs> นี่มีกล่อง มีกล่องให้ อย่างดี กล่องใหม่เอี่ยม ไม่มีลูก นี่ กล่องกล่องสวยมากกล่องสภาพสวยมาก อันนี้ยังอยู่เลย นี่มีใบกสทชอะไรก็ไม่รู้
เออ มีตราแอปเปิลด้วย
มีตาแอปเปิลนะ
ซื้อมาเท่าไหร่มีใบไหม
มีตาแอปเปิล ติดได้ แต่ว่าแท่นชาร์จมันไม่มีแล้ว แท่นชาร์จหาไม่เจอ ไม่รู้มันไปอยู่ไหน อุ้ยกล่องยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยวะ ไม่เคยได้ไม่เคยอันนี้เลย ตอนนั้นน่ะตัดต่อวิดีโอไงทุกคนก็เลยซื้อมา แต่เวลาตัดต่อมันตัดต่อเร็วมากเลย
ซื้อมาหลายบาทอยู่ใช่ไหม
ใช่มันหลายปีแล้วว่ะมันตั้งแต่ปีอะไรเนี่ย ทุกคน ใครสนใจ MacBook MacBook Pro มีใครสนใจไหม สภาพ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
MacBook Pro
อืม
เอ็ม หนึ่ง ราคา
เอ็ม วัน ชิป เอ็ม วัน ไม่มีอะไรอยู่ในเครื่องเอ๊ะหาหาขาตั้งอันนี้มันไม่เจอว่ะ
สี่หมื่นหนึ่ง ไม่รู้ไม่รู้ราคาชัดเจนนะเนี่ยในอันนี้ดูใน Google
เหรอ
อืม
นี่มีลำโพงลำโพงมีสองด้าน ลำโพงมีสองด้าน สวย สวยงาม อ่ะสรุปเงียบไม่มีคนซื้อเก็บ ขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ
เอ็มวัน ใช่ไหม
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันชำรุด ไปเจอพอดี ใครจะซื้อบอกนะติดต่อมาได้ จะซื้อไหม ให้เท่าไหร่ว่ามา อ๋อมีคนถามเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวหาหัวชาร์จให้ก่อนไอ้ต้ามึงหัวชาร์จอันนี้จานไปอยู่ไหนวะ ลองดูลองดูนี่ที่เธอ
เหมือนเคยเห็นอ่ะ
เออหัวชาร์จอันใหญ่อ่ะ
ใช่นี่ไง
ใช่ไหม เออเออหัวชาร์จมีมีหัวชาร์จนะ นี่มีแท่นชาร์จให้ด้วย
แกจะขาย
ไปเอาสายชาร์จมาหน่อยเอาสายชาร์จมาอันนึง
อยู่ไหน
อืม
ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ชาร์จช้า
แบบไหนอ่ะ
ไปเอา
เหมือนเห็นอยู่แถวนี้ปะ
หัวชาร์จชั้นอะอยู่ในอยู่ในอยู่ในห้องป่ะ
สายชาร์จที่เป็นอะไรนี่เหรอเป็นชาร์จ
ทุกคนเดี๋ยวเปิดดูให้
อันนี้ปะ
เออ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 อันนี้ก็ใช่เอออันนี้อันสั้นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันอันนี้แบบไม่ใช่อันอยู่ในในห้องแหละมี ทุกคนราคามือหนึ่งเท่าไหร่ดูราคามือหนึ่งให้หน่อยสิ
มันดูไม่แน่ชัดอ่ะมันแบบมันเป็น อะไรอะ
ไม่
มันเป็นสายชาร์จแบบไหนอ่ะ
MacBook Pro
ไม่เอาที่ชาร์จธรรมดานี่แหละชาร์จ iPhone แค่จะเอาสายมันมาเสียบกับอันนี้กับหัวมันเอออันนั้นแหละเอามา แล้วเสียบให้หน่อย โพสรูปอีกแล้ว ไม่เดี๋ยวเผื่อมีคนในตอตอเขาอยากได้บ้างไงแต่รองเท้านั้นขายไปแล้วนะสามหมื่น
ไปแล้ว
ขายไปแล้วด้วยมีคนซื้อจ้า ได้กำไรฉ่ำเลยคนที่ซื้อไปน่ะ
ทำอะไรซ้ำ
ได้กำไรฉ่ำเลยคนที่ซื้อไปอ่ะบอกเลย
ช่วยหาหน่อยวะหาราคาไม่เห็นอ่ะ
เอออ่ะลองหาราคาเต้ตามึงลองหาเต้ไอ ไอ อะไรเขาเรียก อะไร วะ MacBook Pro ชิป
MacBook Pro เอ็ม วัน
เอ็ม วัน
โอ้กี่ปีอ่ะ ห้าปียังต่ำ
เหี้ย นี่ เปิดได้ เดี๋ยวดูให้ สภาพดี สภาพดี สภาพดีมาก
เอ่อแปดหมื่นสองเก้าร้อยถึงหนึ่งแสน
ไม่ใช่
เอา MacBook Pro เอ็ม วัน
มันต้องใส่ให้ละเอียดแรม แรมเท่าไหร่เนี่ยมันต้องใส่แรมใส่นี้ด้วย ประกรณ์สีไม่ตื่นเนี่ย แล้วปีด้วย
อ่ะงั้นหาเอง
เอส เอส ดี เท่าไหร่อาจารย์
อ่าห้าร้อย
เอส เอส ดี ห้าร้อยแรมเท่าไหร่
เดี๋ยวเมื่อกี้เท่าไหร่มาดูดูให้หน่อยสิเธอ เนี่ยมันมีอยู่ไอ้เนี่ยข้างหลังข้างหลัง
นี่ ห้าหนึ่งสอง แปด จี บี
แปดกิก
รุ่นสิบสาม นิ้ว
สิบสามนิ้ว
อืม
ทุกคนเดี๋ยวดิฉันจะสนนราคาก่อนนะ นี่
มันใช้ยากปะ
โอ้ยง่ายมาก
ไม่เกินสองหมื่น อยู่ที่หมื่นเก้า